ค่ะคุณผู้ชมรู้จักโดรนกันดีอยู่แล้วนะคะปกติเนี่ยก็จะใช้ในการถ่ายภาพมุมสูงนะคะแล้วก็นำมาใช้ในโลกธุรกิจในหลายธุรกิจทีเดียวโดยเฉพาะบรรดาสื่อต่างๆแต่เชื่อหรือไม่ว่าที่ทางด้านของอังกฤษเองนะคะเขาพัฒนาโดรนมาใช้สำหรับเป็นเครื่องบินจู่โจมในการทำงานให้กับกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือด้านความมั่นคงของประเทศค่ะ
ทารานิสเป็นอากาศยานไร้คนขับที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในวิศวกรรมการบินของอังกฤษ มีความยาวเท่ากับขนาดของรถเมล์ใช้ในงานด้านความมั่นคง เป็นเครื่องบินตรวจการ สืบราชการลับ กำหนดเป้าหมายหรือปฏิบัติภารกิจโจมตีทางอากาศ โดยควบคุมการเคลื่อนที่จากภายนอก ชื่อของทารานิสตั้งขึ้นตามเทพเจ้าสายฟ้าในตำนานเทพเคลติก เป็นโครงการที่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อ 5 ปีก่อน โดยเกิดจากความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและภาคอุตสาหกรรมของอังกฤษ ซึ่งรวมทั้งโรลส์รอยซ์ลงขันกันเป็นเงิน 185 ล้านปอนด์หรือเกือบ 8,600 ล้านบาทไทย คาดว่าจะใช้เวลาพัฒนาโครงการทั้งหมดรวม 10 ปี โดยตอนนี้กำลังเตรียมที่จะทดลองบินเฟสต่อไปในปีหน้า หลังจากที่ได้ทดสอบการบินครั้งแรกไปแล้วที่ออสเตรเลียเมื่อ 2 ปี
Collaborative relationship between the UK government and UK industry.
ก่อน มาร์ตินโรวิลคอกจากเบซิส เต็มบริษัทผลิตยุทโธปกรณ์และอากาศยานรายใหญ่ของอังกฤษ
I'm here because
แกนนำของโครงการนี้ บอกว่าทารานิสเป็นต้นแบบของอากาศยานแห่งอนาคต สร้างขึ้นเพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีของอังกฤษ ที่ผสานทั้งเรื่องของการออกแบบทางวิศวกรรม และเทคนิคทางการทหาร ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการทดลองบิน เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงพัฒนาโครงการต่อไป ก่อนที่จะใช้งานได้จริงในอีก 9 ปีข้างหน้า Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน